มันแยกออกมา มันแยกออกมา
อืม
มันแยกออกมาเป็นผู้รู้ผู้ดูเฉยๆ แต่ไม่ไปทำอะไร ไม่เล่นอะไรกับเขาด้วยทั้งนั้น
ครับครับ
ดีใจก็ไม่เล่นด้วย ก็จะเห็นอย่างนั้น ทีนี้ คราวนี้พอเราเรามาดูแล้วว่า
ครับครับ
เอ๊ะ อยู่กับรู้สองไม่เดือดร้อนอะไรเลย ใช่ไหม แบบนี้ ไม่มีเรื่อง ปัญหาก็คือว่า
ใช่ครับใช่
เราไม่ เราอยู่กับรู้สองไม่ได้ เพราะว่าธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยมันต้องทำมาหากิน ปรุงแต่งเรื่องนั้นเรื่องนี้ สร้างสิ่งนั้นทำสิ่งนี้ เพื่อ ยังชีวิตตัวเองให้อยู่รอด เนี่ย เราก็ต้องคิดค้นเรื่องนั้นเรื่องนี้ขึ้นมา หรือหาทางทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมา ซึ่งมันใช้ความคิดปรุงแต่งทั้งนั้น นี่ บางทีมันก็สุขก็ทุกข์ไปกับความปรุงแต่งในการทำมาหากินนั้นด้วย มันจะรู้เฉยๆ นี่มัน มันก็ไม่ได้ นี่คือต้นตอของปัญหาที่เห็นว่าทุกข์เนี่ยทีเนี้ย
ใช่
ทีนี้เราก็จะพอเราเห็นแล้วว่า อ๋อ รู้สองเขามีหน้าที่ทำงานอย่างนี้ รู้หนึ่งเขาทำงานอย่างนี้ ถ้ารู้สอง ถ้าอยู่กับรู้สองได้ มันก็ไม่ทุกข์ คือไม่ ไม่มีเรื่องมีราว
ครับ
ถ้าอยู่กับรู้หนึ่งได้ มันยังทุกข์อยู่ อ่า เราก็เห็นแล้วว่าตัวที่ไม่ทุกข์คือ คือตัวไหน อยู่ยังไง ทีเนี้ย <coughs> ในขณะนี้ปุ๊บเนี่ย สมมติว่าเราอยู่กับรู้สองเนี่ย มันอยู่ว่างๆ อยู่เฉยๆ อยู่ไม่คิดไม่ปรุงสบายๆ ความผ่อนคลาย ความ ไม่คิดไม่ปรุงอะไรมาก อะไรเข้ามาให้รู้ก็รู้ รู้แล้วก็ผ่านไป
ครับ
แค่นั้นเนี่ยเรียกว่ารู้สอง เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ลักษณะของรู้สองเป็นอย่างนี้ รู้หนึ่งเป็นอย่างนั้น ไอ้รู้หนึ่งนั้นธรรมชาติธรรมดาของคนทั้งโลก มันต้องรู้อยู่แล้ว ว่างั้นเถอะ ทีนี้จะทำยังไงเราจะอยู่กับรู้สองได้ เออ โดย โดยที่มันจะไม่ได้ไม่ต้องทุกข์ นี่ นี่คือปัญหา
ครับ
เออ พอ พอเรารู้อย่างนี้แล้วนะ พอเรารู้อย่างนี้แล้ว เราก็มาศึกษาว่า ไอ้ชีวิตเราเนี่ย เรียกว่าศึกษาสัจธรรม ไอ้ชีวิตเราเนี่ย มันจะหนีสิ่งเหล่านี้พ้นไหม หนีอะไร หนีการเกิด การแก่ การเจ็บ การตาย หนีไม่พ้นเลย เกิดมา เกิดมาเพื่อตาย แน่นอน ใช่ไหม มันก็ยอมรับสภาพว่า เอ๊ะ เรา เราเกิดมาเพื่อตายแล้ว แล้วยังไงมันก็ต้องตายอยู่แล้วนี่ มันต้องทุกข์สิ ใช่ไหม มันทุกข์สิ เพราะเราไม่รู้ความจริงอ่ะ เราไม่ เราไม่รู้ความเป็นจริง ความเป็นจริงนั้นก็คือตัวสัจธรรม มันเกิดขึ้นมา มันตั้งอยู่ แล้วมันก็ดับไป นี่เป็นสัจธรรม พอเราเห็น เราเห็นอย่างนี้ปุ๊บขึ้นมาเนี่ย คือยังไงยังไงเราต้อง เราต้องตายแน่ๆ เราต้องเป็นอย่างนี้แน่ๆเนี่ย มันก็เกิดว่า เออ แล้วมันก็ ไอ้ตาย ก็เราก็สำคัญมั่นหมายเราก็เคยชินกับความ ทุกข์จากการพลัดพราก เออมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนี้ แล้วถึงแม้เราจะทุกข์มากแค่ไหนมันก็ยังตาย ไม่ทุกข์มันก็ตาย คล้ายๆอย่างเงี้ยคือเราศึกษาตามความเป็นจริงในชีวิตที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี่ย ไอ้ตัวความเป็นจริงเนี่ยเราหนีพ้นไหมเราหนีไม่พ้น เราหนีไม่พ้นอะไรไอ้ชีวิตหัวแขนขาเนี่ยมันต้องดับมันต้องแตกมันต้องล่มสลายไปวันหนึ่งจนได้ เนี่ยเราก็ศึกษาไปเห็นตามความเป็นจริงเนี่ยเรียกว่าเห็นตามความเป็นจริง
อืม
ไม่ใช่เห็นอยู่กับแค่นี้
ครับ
พอเห็นอย่างนี้ปุ๊บแล้วว่า
อืม
อ้าวแล้วสิ่งต่างๆที่ว่าว่ามาเมื่อกี้เกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเราจริงหรือ เนี่ย ก็เพราะมีเราไปไปฝากเอาไว้กับการเกิดแก่เจ็บตายไงเกิดก็กูแก่ก็กูเจ็บก็กูตายก็กูนี่ก็ลูกกูนี่ก็เมียกู นี่ก็ของกูสิ่งต่างๆพวกนี้มันมาพร้อมกับตัวกูไง มันมาพร้อมกับตัวเรา
ครับ
ที่ไปยึดไปสำคัญมั่นหมายว่าขันธ์ทั้งห้าเนี่ยเป็นตัวเรา เป็นของเราจริงๆ
ครับ
ความคิดความปรุงแต่งก็เป็นของเรา เราก็มาดูว่าเออมันเป็นของเราจริงหรือ ถ้ามันเป็นของเรามันต้องอยู่กับเราตลอดสิ ใช่ไหมล่ะมันต้องไม่ตายตายไม่เป็นสิเพราะเราไม่อยากตายอ่ะ เราไม่อยากตายแล้วทำไมมันตายนะ <laughs> มันอยู่นอกเหนือการบังคับบัญชาของเราใช่ไหม ในเมื่อมันมันอยู่นอกเหนือการบังคับบัญชาของเราแล้วมันจะเป็นเราไปได้ยังไงอ่ะ ถ้ามันเป็นเราเป็นตัวเราแล้วเราก็ต้องบังคับบัญชามันได้แล้วต้องมันสั่งให้มันไม่ตายมันก็ต้องไม่ตายถูกไหมล่ะ
ครับ
หาข้อมูลต่างๆมาสนับสนุนไอ้ตัวสัจธรรมตัวเนี้ยให้เห็นว่า อ้าวเป็นจริงๆแล้วเรา เราทำอะไรมันไม่ได้นี่ มันเป็นวงจรชีวิตมันเป็นวงจรของการเกิดแก่เจ็บตายอยู่แล้วเนี่ย แล้วเราจะไปทำอะไรได้ มันก็ต้องรู้ความจริงขึ้นมา พอมันรู้รู้ความจริงขึ้นมามันก็เข้าใจเข้าใจว่า ทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตัวเรา ไม่ใช่ไม่ใช่ของของเรา
อืม
มันเกิดมาแล้วตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปแท้ๆไม่เห็นมีอะไรยิ่งกว่านั้น มันมันก็จะค่อยเข้าใจถึงความเป็นจริงไปเรื่อย ที่ว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขานี่ก็เนื่องจากความยึดถือเนื่องจากความผิดความหลงผิด
อ๋อ
ว่านี่คือตัวเราเมื่อมีตัวเราก็นี่มีลูกกูมีหลานกู นี่มีงานของกูกูยศนั้นยศนี้อะไรต่างๆพวกนี้ ก็เราก็มาค้นพบอีกว่าอ๋อไอ้เพราะตัวกูนี่เองนี่ว่าที่มันทำให้
ครับ
เนี่ยไอ้ความสำคัญมั่นหมายว่าเป็นตัวกูนี่เอง ใช่ไหมล่ะเป็นเพราะตัวกูนี่เองเนี่ย
ครับ
มันก็เลยมาเห็นว่าเออแล้วแล้วอะไรที่ที่ที่ทำให้มันสำคัญมั่นหมายว่าเป็นตัวกูล่ะ อ่ามันก็มาตรงนี้ พอมันขยับเข้ามานี่แล้วก็ค้นคว้าหาคำตอบให้มัน
อ่า
เรื่องเกิดแก่เจ็บตายเรื่อง อารมณ์ต่างๆเรื่องอะไรต่างๆพวกนี้มันมันไม่ใช่ของเรานี่นะมันอยู่ข้างนอกนี่นะ แล้วตัววิปัสสนาเป็นตัวหาความเป็นจริง
ครับ
เพื่อตอบสนอง ความกระจ่าง เพราะเรามืดบอด เพราะเราสำคัญมั่นหมายว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรา เป็นของเรา เนี่ย เราก็มาแก้ตรงนี้ พอเราเห็นตรงนี้ปุ๊บเราก็ศึกษาเรียนรู้ใหม่ ถ้าเราถ้าเราพอเปลี่ยนพอทำความเข้าใจได้ระดับหนึ่งเนี่ย ระดับหนึ่งคืออะไร ระดับหนึ่งคือคือสมมติว่า เมื่อ เมื่อตามองเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่กระทบ
อ่า
ทำให้เราเกิดอารมณ์ ใช่ไหม
ครับ
อารมณ์ที่ไม่ดี อารมณ์โกรธขึ้นมาเนี่ย เราก็จะเห็นว่า ความโกรธไม่ใช่เรา เราก็หาคำตอบให้มันอีกว่า มันไม่ใช่เราจริงๆนี่นะ ถ้ามันเป็นเราแล้วเมื่อก่อนมึงอยู่ไหนอ่ะ ก่อนที่จะโกรธอ่ะมึงอยู่ไหน ไม่เห็นมีไม่มีเห็นมีความโกรธ แล้วพอมีความโกรธปุ๊บมันก็เราเป็นผู้โกรธ
คือ
ตอนแรกคิดเอาก่อน
ต้อง
คิดศึกษาศึกษาเหมือนเราเรียนหนังสือทั่วไปนี่แหละ
ตอนแรกคิดเอาก่อน อ๋อ
แต่ว่ามันจะเข้าใจ
ครับครับ
มันจะเกิดความเข้าใจก่อนว่า แล้วมีอะไรที่มันคัดค้าน มันก็หาแก้ข้อสงสัยนั้น เห็นไหมล่ะจริงตามนั้นหรือเปล่าวะ
อ่า
หรือมันยังเป็นกูอยู่ เพราะเดิมเลยนี่เราคิดว่ามันเป็นเราล้วนๆใช่ไหมล่ะ เราสุขเราทุกข์เราชื่อนั้นเรานายนั้นนางนี้
ใช่ใช่
เป็นหญิงเป็นชายเนี่ย มันสำคัญมั่นหมายตัวนี้ มันว่ามันเป็นเรา พอมันเห็นเป็นเราปุ๊บ
ครับ
ของของเรามันก็ตามมา ทุกสิ่งทุกอย่างมา มันก็เลยไปอารมณ์ต่างๆ ก็เป็นอารมณ์เรา ทั้งที่มันไม่มีเลย ไม่ใช่เลย ตัวนี้แหละที่ตัวที่จะพลิกที่ทำให้เราเข้าเข้าไปสู่ความเป็นจริง ดูแล้วดูเล่าดูครั้งใดครั้งหนึ่ง อ้าวแล้วถ้ามันก็ทบทวนสมมติว่าเกิดอารมณ์โกรธขึ้นมาในขณะนั้น จะโกรธโดยวิธีไหนก็ตาม แล้วเมื่อก่อนมันไม่โกรธมันไปอยู่ไหนอ่ะ มันโกรธขึ้นด้วยเหตุปัจจัยใช่ไหมล่ะ ด้วยทางตาก็ดีทางหูก็ดี พอมันโกรธขึ้นมาทำไม แล้วความโกรธนี้มันมาจากไหน มันก็มาจากความไม่มีนั่นแหละ ความว่างเปล่านั่นแหละ ถูกไหมล่ะ
ครับอืมอืมอืม
เมื่อก่อนก็อยู่ว่างๆ
ถูกครับ
พอมีโกรธขึ้นมามันก็มาบรรจุอยู่ใน ในที่ว่างนั้น แล้วเราก็ไปยึดเอาไอ้ของที่มันมาทีหลังอะ ไปตู่เอาว่างั้นเถอะนะ ไปตู่เอาความโกรธนั้นมาเป็นของเรา ทั้งที่มันไม่ใช่เลย มันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทีหลัง เนี่ย เราค่อยๆศึกษา ค่อยๆไต่ ไต่บันไดไป ค่อยแคะ ทุกครั้งทุกวัน เสื้อผ้าจับมาใส่ก็เหมือนกัน อาหารที่กินเข้าไปก็เหมือนกัน มันก็อยู่ข้างนอก มันเข้ามาทีหลัง มันเข้ามาตามเหตุปัจจัยที่ที่เรามีความต้องการ อันนี้เรียกว่าทำให้เกิดปัญญา ทำให้เกิดปัญญารู้รู้ตามความเป็นจริง เรียกว่ารู้สัจธรรม สัจธรรมมันเป็นอย่างนี้ มีสิ่งหนึ่งเกิดแล้วก็สิ่งหนึ่งสิ่งนั้นก็ดับมันก็จะเห็นอย่างนี้เรื่อยๆอันนี้เป็นตัววิปัสสนาเป็นตัวสัจธรรม ทีนี้ผลของมันคืออะไรผลของมันก็คือเมื่อเราทำความเข้าใจว่าเออทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เป็นแต่เพียงสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปเฉยๆเห็นบ่อยเข้าบ่อยเข้าเกิดความเข้าใจบ่อยเข้าบ่อยเข้ามันก็จะเข้าใจตามความเป็นจริงว่าเอ้ามันไม่ใช่ของเราอะไรต่างๆพวกนี้จิตใจมันก็จะคลายตัวออกจากการยึดการถือสิ่งเหล่านี้ถูกไหม ค่อยๆคลายตัวออกคลายตัวออกพอจิตใจมันคลายตัวออก มันก็เกิดความผ่อนคลายความสบาย ความ ความไม่เคร่งเครียดอย่างสมมติว่าอารมณ์โกรธในอารมณ์โกรธมันโกรธอยู่เนี่ยเมื่อจิตใจเราผ่อนคลายปุ๊บความอารมณ์โกรธนั้นมันก็หายไปถูกไหมมันก็อยู่กับความสบายสบาย
อืม
ผ่อนคลาย แล้วมันก็ พอความผ่อนคลายมันก็ไอตัวผ่อนคลายนั่นแหละคือตัวรู้สอง คือตัวรู้ที่ไม่มีปัญหาไม่เอาเรื่องเอาราวอะไรกับใครโกรธก็ไม่มีเกลียดก็ไม่มีเขาก็ไม่มีเราก็ไม่มี
อืม
เห็นไหม จะเรียกว่ารู้สองก็ได้
อืม
จะเรียกว่ามันผ่อนคลายก็ได้ เพราะ เราก็มาเรียนรู้เรื่องธรรมชาติของจิตทีเนี้ยจิตเดิมอ่ะจิตเดิมแท้
ครับครับ
มันเป็นสิ่งที่ว่างๆว่างเปล่าอยู่เฉย ไม่มีอะไรเลยว่างเหมือนอากาศที่ไม่มี เมฆหมอกอะไรมาบังเนี่ย แล้วเมื่อมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งปรากฏ
จะเห็นตัวนี้
ถ้าไม่ผ่อนคลายเราจะไม่เห็นตัวนี้ ทีนี้ผ่อนคลายนั้นมันก็เกิดจากเหตุปัจจัย เกิดจากเหตุที่มัน
ครับที่ว่าที่
ไม่มีมลภาวะอะไรที่เกิดขึ้น
ที่เรา อืม
หรือไม่มีความรักโลภโกรธหลงเกิดขึ้นไม่มีความเครียดไม่มีกดความกดดันไม่มีอิจฉาริษยาไม่มีพวกนี้ เกิดขึ้น ด้วยเหตุใดก็ตาม
ครับ
แต่ว่าไอ้สิ่งเหล่านั้นไม่เกิดเกิด ไม่เกิดด้วยอะไรอ่ะไม่เกิดด้วยความเข้าใจแจ้ง ว่ามันไม่มีอยู่จริง
อืม
มันไม่มีอยู่จริงมันเกิดขึ้นมาตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปเท่านั้นเอง แล้วมันเรื่องอะไรที่เราจะต้องไปให้มันอยู่ แล้วมันถึงเราจะรู้ไม่รู้เดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปของมันอย่างนั้นจริงๆ แล้วมันเรื่องอะไรที่เราจะเก็บเอาไว้คล้ายๆประมาณนี้ มันก็เกิดความว่างพอมันเกิดความว่างจิตใจมันก็ผ่อนคลาย จิตใจมันก็ไม่เป็นทุกข์ไม่กดดัน พอจิตใจมันไม่เป็นทุกข์ไม่กดดันไม่ผ่อนรู้สอง พอมันอยู่กับรู้สอง
ครับ
อยู่กับสบายสบายอย่างนี้ไปเรื่อยเรื่อยแต่อยู่อยู่ต่อมาต่อมาอีกเพราะเราจำเป็นต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ตามกิจวัตรประจำวันของเรา มันก็เกิดความยุ่งยากวุ่นวาย ขึ้นมาสิ่งนั้นสิ่งนี้เราก็หลุดไปอีก หลุดไปว่ามันว่า ลืมเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาไปมันก็จิตมันก็ตกไปอยู่รู้หนึ่งอย่างเงี้ย
ครับใช่ใช่
รู้หนึ่งมั่งรู้สองมั่งก็จะอยู่งี้ ทีนี้ เรารู้แล้วนี่ ว่าเอ๊ะถ้าเราต้องการอยู่กับรู้สองเราก็ต้องมีปัญญาเว้ย ต้องเอาตัวปัญญามาคลี่คลายถ้าไม่ถ้าเราไม่มีปัญญา
อืม
มันก็แล้วแต่มันจะลากจูงเราไปไหนแล้ว เพราะว่าถ้าไม่มีปัญญาเราก็ตกเป็นทาสของ อารมณ์ ถ้าเรามีปัญญาเราก็จะอยู่เหนืออารมณ์
ครับ
เพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติ ยังไม่ปฏิบัติหรือปฏิบัติใหม่ มันก็จะตกเป็นทาสของอารมณ์ อยู่ภายใต้อำนาจของอารมณ์ อารมณ์จะโกจะกดดันสั่งการให้เราได้สุขทุกข์ แต่ผู้ปฏิบัติเมื่อเห็นมรรคเห็นผลแล้วมันก็จะอยู่เหนืออารมณ์ทั้งที่อารมณ์ก็มีเหมือนเดิม แต่ว่าไม่ไม่เป็นเป็นทาสรับใช้อารมณ์ เห็นมันโกรธเราไม่เป็นผู้โกรธ เห็นมันเบื่อเราไม่เป็นผู้เบื่อเห็นมันทุกข์เราไม่เป็นผู้ทุกข์ มันก็จะออกลักษณะนั้นสำหรับผู้ที่
ครับ
ผู้ที่ปฏิบัติ เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งแล้วแต่ที่พูดให้ฟังนี่คือเส้นทางของมัน ที่จะต้องปฏิบัติไป
ครับ
ไม่มีเรื่องอื่นคือเรื่องปรับจิตใจของเราให้เข้าสู่ความเป็นจริง ความเป็นจริงคืออะไรความเป็นจริงก็คือสัจธรรม
อืม
ไม่มีสิ่งใดที่เป็นของเราสักอย่าง อันนี้อันหนึ่งเป็นหลัก แม้แต่ตัวเราเองก็ไม่ใช่ไม่ใช่ของเรานะเนี่ยก็จะเห็นไปนี้ หาหาคำตอบให้มันให้ได้ ว่ามันเป็นของเราแล้วมันอยู่ยังไงมันเป็นของเราจริงหรือเปล่า มันเป็นตัวเราจริงหรือเปล่า
อืม
แล้วเมื่อก่อนเพราะว่าเป็นตัวเราแล้วมึงก่อนมึงอยู่ที่ไหน <laughs> มันก็มีเหตุปัจจัยที่ทำให้เราเกิดมาอะไรต่างๆพวกนี้ หนึ่งก็คือ
ครับ
ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา สอง ก็คือทุกอย่าง มันเกิดขึ้นมาเพื่อดับไปเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน เกิดขึ้นมาตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรม
อืม
มันจะเห็นอย่างนี้พอมันเห็นอย่างนี้ตลอดเวลาตลอดเวลา ทีเข้าทีเข้า มันก็จะเปลี่ยนทัศนคติเราใหม่ ให้เรามองอีกมุมหนึ่ง ที่เรามองว่าเออนี่ของเรานี่ตัวกูเว้ยกูโกรธกูเกลียดกูชักกูรักกูชัง มันก็จะเป็นเรา เดิมเลยนะมันก็จะมาเปลี่ยนทัศนคติเราจะค่อยเปลี่ยนไปทีละน้อยละน้อย
อืม
ตัวรู้ก็จะอยู่กับรู้สองรู้สอง แล้วก็จะอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ไม่มีทุกข์ เนี่ย นี่คือเหตุปัจจัยใดที่ทำให้ทุกข์แล้วก็เหตุปัจจัยที่ทำให้ไม่ทุกข์ เรียกว่ามีจุดยืนอันใหม่ของเราแล้ว เนี่ยไอ้จุดยืนอันเดิมมันมันก็มันก็จะค่อยจางไปจางไปทีนี้ลักษณะของการไปอยู่รู้หนึ่งไปอยู่กับมันได้ไง
อ๋อ
เห็นไหมล่ะจางไปเองดับไปเอง ค่อยเคลื่อนไปเอง แท้ที่จริงเรามาเรียนรู้เพื่อให้แจ้งกับทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อเข้าถึงสภาพของความเป็นจริง ในวัฏวนอันนี้ แต่เราไม่ได้มาเรียนเราไม่ได้มาศึกษา เราไม่ได้เห็น มันก็เลยตกเป็นทาสมันอยู่ร่ำไปเพราะเรารู้ไม่จริงไง การรู้ไม่จริงที่เรียกว่าอวิชชานั่นแหละ มันทำให้เราหลง อันนี้ขั้นตอนหรือวิธีการ ตอบคำถามที่ว่า พ่อดิษปฏิบัติมายังไง แต่ว่าอันนั้นมันมันไม่สำคัญเท่ากับว่าเหตุทำเหตุให้ยังไง ถึงจะอยู่กับมันได้นี่แหละ <laughs> ตัวนี้นี่แหละมันผ่อนคลายออกไปแต่ทำไงมันถึงจะผ่อนคลายล่ะทีนี้ <laughs> มันก็ถามตัวเองก็ไปอีก สมมติว่าเราก็เกิดความเครียดเนี่ย ความคนความกดดันอะไรสักอย่างอยู่เฉยๆหรือเกิดความอยากอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมา คิดถึงอันนั้นคิดถึงอันนี้เนี่ยอันนั้นมันเป็นรู้หนึ่งทั้งหมดนะ ทั้งหมด
ใช่
แต่ทีนี้รู้สอง
ครับ
ทำไงรู้สองมันถึงจะอยู่ได้นานและเสถียร นี่ ที่สำคัญก็คือรู้สองถ้ามันไม่มีปัญญาเห็นแล้ว เดี๋ยวมันก็เลื่อนไปเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนไป ถ้ามันถ้ามันเลื่อนไปถ้ามันเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ให้เห็นว่าอ๋อ ทุกสรรพสิ่งมันก็ทำงานของมันเอง มีเอง คิดเองเลื่อนไปเอง แล้วก็ตามรู้เฉยๆไม่ต้องไปจริงจังอะไรรู้ เพราะว่าเราจะรู้สักระยะสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็ดับไปให้เราเห็นต่อหน้าต่อตาผ่านไปเรื่องใหม่เกิดมาอีกแล้วก็ดูไปดูมันเฉยๆนี่แหละ เนี่ยไม่ต้องไปว่ารีบคิดว่าเอ้ยเอาลมเอ้ยตอนนี้กูจับลมลมหายไปว่ะลมเอ้ยจับลมไม่ได้อีกแล้วอย่างนั้นไม่ไม่ไปคิดอะไรทั้งหมดสองรู้อยู่ตลอด
นั่นแหละหลัก หลักหลัก อืม
ว่างก็รู้ ไม่ว่างก็รู้
ครับ
เออ แต่ไม่เอาเรื่องเอาราวกับสิ่งที่ถูกรู้นั้น
ครับ
คือไม่เอาเรื่องเอาราวว่า
ใช่ใช่
มันมันไม่ว่างเพราะอะไรมันว่างเพราะอะไรไม่สนใจ ให้รู้เพียงแต่ว่ามันว่าง
เออเออเออ
ขณะนี้มันว่างอยู่ว่ะ
ใช่ใช่
ขณะนี้มันไม่ว่างว่ะก็แค่นั้น
ใช่
คือรู้ซื่อๆรู้เฉยๆถ้าอยู่ถ้าอยู่อย่างนี้ได้เรียกว่าอยู่รู้สอง
อืม ใช่ใช่
แต่ถ้าเก็บมาคิดปุ๊บ
ใช่
กลายเป็นรู้หนึ่ง ใช้ความคิด
เอออ๋อ
ก็จะเป็นอย่างนี้
ต้นความสงสัยนี่แหละเนาะผมว่านะบางทีมัน
ใช่ใช่
เอ๊ะรู้หรือเปล่าวะหรือว่าไม่ใช่วะอะไรเงี้ยเออในตัวเนี้ยผมว่ามัน
นั่น นั่น นั่นนั่นเป็นรู้หนึ่งแล้วนะ
มัน ใช่ใช่เออ
แต่ถ้าถ้าเห็นว่า เออ ถ้าเราถ้าเรากลับมาเห็นว่าเฮ้ย มึงไปสงสัยนี่ว่า คล้ายๆอย่างเงี้ยคล้ายๆมันจะรู้ทันนะจะรู้ซ้อนรู้อีกทีหนึ่งมันจะรู้ทันรู้ทันความรู้นั่นแหละ
เออ อ่า ครับครับ
พอรู้ทันความรู้มันก็จะหยุดไปหายไป
อืม
ทีนี้พอมันหายไปเราก็รู้
อืม
มันมีอะไรขึ้นมาเราก็รู้ไม่ใช่ว่าเราจะเราจะทำเพื่อให้เกิดความว่าง
อืม
หรือทำเพื่อให้รู้อะไรทั้งสิ้น
อืมใช่ใช่ใช่
เราไม่เอารู้อะไรทั้งสิ้นเอาแต่รู้ธรรมดา ไม่ไม่มีภาระอะไรทั้งสิ้น
ใช่
ไม่มีภาระเรื่องที่ว่ามันมันจะว่างหรือมันจะไม่ว่าง
อืม
มันจะคิดหรือมันจะไม่คิด
อืม
แล้วแต่มัน
อืม
เป็นผู้ดูอยู่เฉยๆอะไรถ้ามัน ถ้ามันเอ๊ะก็รู้ว่ามันเอ๊ะ ถ้ามันอะไรก็รู้ว่ามันอะไร ทำทำตัวเองให้สบายสบายที่สุด ทำให้เป็นธรรมชาติทำให้ผ่อนคลายนั่นแหละ
ใช่ผ่อนคลายผ่องใสที่สุดนะเนาะ
ใช่ ถ้าเห็นอย่างนี้แล้วมันจะพัฒนาของมันไปเองทีเนี้ย มันจะเรียนรู้ตัวมันเอง
อืม พัฒนาเนี่ยมัน
เข้าสู่ความเป็นจริงคือธรรมชาติดั้งเดิม ธรรมชาติของความเป็นจริงก็คือความว่างเปล่า ไม่มีอะไร แต่ที่ที่มันมีก็เมื่อเกิดจากที่เรา
อ๋อ
มัน เสกสรรปั้นแต่งให้มันขึ้นมาเองโดยเหตุปัจจัย คือความคิด เมื่อมีความคิดมันก็มี แล้วก็ตัวตัวเราตัวกูก็เกิดขึ้น พอตัวกูก็เกิดขึ้นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงก็ตามมาหมด ก็เลยไม่ว่าง
อืม
ถ้ากลับไปสู่ความว่างเปล่าไม่มีอะไร มีอะไรเกิดขึ้นก็สักแต่ว่าเห็นอยู่อย่างนั้น จะไปเห็นของดีแน่นอน ถ้าถ้าอยู่อย่างนั้นได้ตลอด ของดีนั่นคืออะไร ของดีก็คือ ธรรมชาติ เดิมแท้ที่มี เป็นอยู่อย่างนั้นตลอดเวลา
อืม
ไม่มีธาตุสี่ดินน้ำไฟลม ไม่มี สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ไม่มีดิน ไม่มีน้ำ ไม่มีลม ไม่มีไฟ คำว่าไม่มีก็ในความมีนั่นแหละ <laughs> แต่ไม่รู้จะเรียกว่ายังไง
ครับ
มันจะหมดความหมายในตัวของมันเอง
นี่แสดงว่า
ความหมายในตัว ขอให้อยู่กับรู้สองให้ได้ตลอด
ครับ
คือไม่ลงความเห็นไม่ให้ความหมายอะไรทั้งสิ้น
ครับครับ
อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด
อืม
เอาเอารู้สักแต่ว่ารู้เฉยๆ ไม่คิดต่อไม่อะไร
ครับ
อยู่กับมันบ่อยๆเข้าทำความเข้าใจมันบ่อยๆถ้าเป็นของจริงอ่ะ
แล้ว แล้วผมสังเก ตอย่าง
ถ้าเป็นของจริงนี่มันจะ มันจะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสรรพสิ่งในจักรวาลอันนี้ ไม่มีอะไรเป็นอะไรสักอย่างเลย ไม่มีเขาไม่มีเรา ไม่มีสัตว์ ไม่มีบุคคล ไม่มีต้นไม้ ไม่มีภูเขา ไม่มี ไม่มีหิน ไม่มีทองคำ <laughs> เหมือนกันหมด
อืม
ราบเรียบเหมือนกันหมด ทุกสิ่งทุกอย่างมันพร้อมแล้วมันจะเคยเป็น แล้วมันก็จะตกไปสู่ความรู้ที่
ครับ
น่ามหัศจรรย์ ที่พูดไม่ได้ พูดไม่ออก
อืม
เรียกว่าอยากพูดก็พูดไม่ได้ นั่นแหละมันก็จะเป็นอย่างนั้น
ครับ
แต่มัน แต่ไม่ต้องไปเร่งรัดไม่ต้องไปรอคอย
จริงถ้าคุยกับ คุยกับมัน
ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรทั้งสิ้น
ทำไปเรื่อยๆครับ
อืม อยู่อย่างนั้น
จริง
แต่หน้าที่ของเราเป็นแต่เพียงผู้ดูผู้รู้เฉยๆ
คือ
ดูอะไรก็อะไรก็ช่าง อะไรก็ช่าง ที่สุดของมันก็คือ เดี๋ยวมันก็ดับไป เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนไป